สวัสดีค่ะ ชื่อเอื้องชนกนกพันเลนูนะคะ ปัจจุบันนะคะ เอื้องเป็น Financial Advisor ของบริษัท เอ เอ ค่ะ วันนี้นะคะ เอื้องอยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ จากการที่เอื้องได้ใช้ Essential Oil ตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งเอื้องประทับใจมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือตัว ZenGest นั่นเองนะคะ ถามว่าประทับใจยังไงนะคะ เอื้องต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าก่อนหน้านั้นนะคะ เอื้องอ่ะมีโรคประจำตัวก็คือโรคกระเพาะนะคะ ชอบปวดท้องอยู่บ่อยๆ กินข้าวไม่เป็นเวลาอย่างเงี้ยค่ะ แค่ผิดเวลานิดเดียวเอื้องก็ปวดท้องแล้วนะคะ ต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ต้องให้คุณหมอฉีดยาให้นะคะ ถึงจะหายปวด แต่ปัจจุบันนะคะไม่เป็นอย่างนั้นแล้วนะคะ ตั้งแต่เอื้องมาเจอ Essential Oil ตัวนี้ค่ะ ตัว ZenGest เวลาเอื้องปวดท้องนะคะ เอื้องก็แค่เอาตัว ZenGest ตัวนี้ค่ะ มาทาที่ท้องนะคะ ผ่านไปหนึ่งนาทีสองนาทีมันจะรู้สึกเย็นๆนะคะ แล้วก็อาการปวดท้องของเอื้องค่ะ ก็จะหายไปนะคะ บางครั้งนะคะ เอื้องก็เอาผสมน้ำอุ่นดื่มนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่เอื้องประทับใจแล้วก็ happy มากๆทำให้เอื้องค่ะ ไม่ต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลอีกเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องทานยาแก้กรดไหลย้อนหรือว่าโรคกระเพาะอีกต่อ เอื้องอยากแนะนำนะคะว่าสำหรับคนที่เป็นโรคกระเพาะหรือว่าปวดท้องอะค่ะ อยากจะแนะนำตัว ZenGest ตัวนี้นะคะ ลองดูนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ